นะครับก็ขอทักทายพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นทหารอาสาสมัครทหารพรานทหารดาบทหารม้า ทหารปืนใหญ่ในพื้นที่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง รายการของลุงนนท์เนี่ยนะครับก็คือรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ คุยแบบสบายสบายสไตล์ของนนท์นาวินนะครับไม่ต้องไปพูดให้เพราะจนเกินไป คิดแบบไหนพูดแบบนั้นนะครับคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น วันนี้นะครับก็มาพบปะมาพูดคุยกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับพอตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งที่เห็นเนี่ย ก็คือมีข้อมูลข่าว ประชาชนคนของเขมรเนี่ย มันบุกมันลุกเข้ามาก่อกวนมายุทหารไทย เหมือนเดิมพี่น้องวันนี้ก็เหมือนเดิม ผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาคิดยังไงกันผู้ใหญ่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่1เนี่ยเขาคิดยังไงกัน ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ในพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่ผู้ใหญ่ในพื้นที่เนี่ยเหมือน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องนึกออกไหม บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ย เขายิงกันตุ้ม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  ทหารได้รับบาดเจ็บทหารเสียชีวิต บ้านเรือนพี่น้องประชาชน ได้รับความเสียหายพี่น้องประชาชน ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่ ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่1เนี่ย นิ่งเฉย เงียบกริบ ประหนึ่งว่าเฮ้ยไม่มีอะไรนะ เองจะรบเองจะสู้เองจะปะทะกันในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยข้าไม่เกี่ยวนะถึงแม้ว่าเป็นทหารด้วยกันเฮ้ยข้าไม่เกี่ยวนะเองอยากรบรบไปเองอยากยิงยิงไปประมาณเนี้ย ด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้ในพื้นที่ทางตาพญาโคกสูงอรัญญประเทศคลองหาดของสระแก้วเนี่ยมันไม่มีเสียงปืนมันไม่มีเสียง การปะทะกัน ถามว่าดีไหม มันโคตรดีแหละพี่น้อง มันโคตรดีเลย การไม่ปะทะกันไม่ยิงกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันต้องมี การปฏิบัติการ ผลักดันเกิดขึ้น เพราะว่า ข้อมูลข่าวสารของ ฝ่ายรักษาความมั่นคงภายในในพื้นที่ของบัญชาการกองทัพภาคที่1ผมมั่นใจว่า หน่วยงานของพวกท่านเนี่ย รู้หมดทุกเรื่อง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรผมมั่นใจว่า ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยรู้นะครับเขมรลุกเข้ามาในพื้นที่อาณาเขตประเทศไทยตรงไหนฐานทหารเขมรเข้ามาตั้งอยู่ตรงไหนตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาขับไล่พี่น้องประชาชนคนไทยออกจากพื้นที่บริเวณใดผมมั่นใจว่าฝ่ายความมั่นคงภายในในพื้นที่ รู้เป็นอย่างดี สามารถนำข้อมูลตรงนี้ แจ้งให้กับกองทัพภาคที่1ได้ปฏิบัติ แต่ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะปฏิบัติแต่ ไม่เห็นภาพข่าวพี่น้องนึกออกไหมพอไม่เห็นภาพข่าวเนี่ยผมจะไปยกย่องไปชมเชยไปเชียร์อย่างเงี้ยมันจะเชียร์ยังไงล่ะพี่น้อง มันจะเชียร์ยังไงมันเชียร์ไม่ได้ มันต้องมีข้อมูลให้เห็นมันต้องมีภาพให้เห็นมันต้องมีคลิปให้เห็น ว่า พื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่1เนี่ย เขาปฏิบัติอะไรไปบ้าง เห็นอย่างเดียวพี่น้องเห็นทัวร์ลงทุกวันทุกวัน ไม่แน่ใจว่าทำไม ปล่อยให้ทัวร์ลงทุกวันทุกวันโดยไม่มีการแก้ไข จนกระทั่ง นำไปสู่ เหตุที่ประชาชนคนเขมรเนี่ยเข้ามาป่วนมายุยงมาปลุกปั่น ทหารของฝ่ายไทยที่บ้านหนองจานจากนั้นชาวบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงสระแก้วแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยหัวใจรักชาติเนี่ย รวมตัวกันแล้วก็เดินทางไปที่บ้านหนองจาน ไปด้วยหัวใจที่มีความรักชาติรักศาสนารักองค์พระมหากษัตริย์รักแผ่นดินถิ่นเกิด กันจอมพลังก็ไป อินฟลูเอนเซอร์อีกหลายท่านก็ไปเหมือนกัน สื่อโซเชียลเนี่ย ยกโขยงไปที่นั่น ถามว่าไปทำไมไปเพื่อทำข่าว ไปได้วันเดียวพี่น้อง ทางกันจอมพลังเนี่ยประกาศเลย ถ้าจะสลายม็อบ ของกัมพูชาของคนเขมรเนี่ยมันไม่ยาก เอารถดูดซ่วมเข้าไปสัก10 คัน ในระหว่างนั้น มีไอ้หนุ่มหน้ามนคนเขมรคนกัมพูชาออกมาท้าทายไหน ไหนกันจอมพลังจะเอารถดูดซ่วมเอาขี้มา รออยู่นะอะไรประมาณนี้ตื่นเช้าขึ้นมาคุณกันจอมพลังรวบรวมนะครับ รถสูบซ่วมนะครับก็รถบรรทุกบรรทุกขี้นี่แหละพี่น้องนะครับบรรทุกขี้นี่แหละเข้าไปในพื้นที่ ขอแค่10 คันปรากฏว่าได้มาทั้งหมดเลย14 คัน เข้าไปในพื้นที่เตรียมพร้อมที่จะ ปฏิบัติการ พร้อมที่จะพ่น นะครับสารอุจจาระเนี่ยเข้าไปในฝูงชนของกัมพูชา ในระหว่างนั้น ทางผู้ใหญ่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่1ท่านแม่ทัพภาคที่1ประกาศโครมเลยประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว มีประกาศต่อมาว่าห้ามประชาชนห้ามคนจากส่วนกลางเข้าไปห้ามสื่อโซเชียลเข้าไป เนี่ยประมาณนี้นะครับแต่หลังจากที่ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ทางทหารเนี่ย โดยเฉพาะในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่1เนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติการตามแผนกฎอัยการศึก ถามว่ารู้ได้ยังไงก็ดูตามคลิปนั่นแหละพี่น้อง นะครับก็ดูตามคลิป ท่านไม่ได้ปฏิบัติตาม การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย หนึ่ง ทหารต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไหมพี่น้องต้องมีนะ ปืนนี่ต้องมีลูกกระสุนปืนด้วยนะ รถถังลากไปไหม ปืนใหญ่ลากเข้าไปไหม รถฮัมวงฮัมวี่รถปืนกลรถสิงห์ทะเลทรายพวกนี้ นำเข้าไปไหมมันต้องนำเข้าไปโชว์ศักยภาพ บ้าง ท่านอาจจะเอาไปซุ่มไปซ่อนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ ภาพที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นตอนนี้ ประชาชนคนเขมรซึ่ง อยู่ในพื้นที่และไปชักชวนและ ไปยุยงไปปลุกปั่นให้มาร่วมประท้วง แล้วก็เดินทางรุกล้ำ แนวพรมแดนเข้ามาที่บริเวณบ้านหนองจาน เมื่อวานเป็นยังไง มันเข้ามามันไม่เกรงอกเกรงใจ ทหารของฝ่ายไทยเลย ในมือเนี่ย มันมีกระบี่กระบอง มีไม้ไผ่เหลาแหลม พร้อมที่จะทำร้ายทหารไทย มีทหารของฝ่ายไทยถูกผลักล้ม ลงตีลังกาหกเขมรก็มี ในมือของประชาชนคนเขมรเนี่ย มีอาวุธเป็นพวกไม้พวกกระบี่กระบองพวกไม้พงไม้ไผ่เหลาแหลมเนี่ยเต็มเลยแต่ในมือของทหารของฝ่ายไทยเนี่ย ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ ถามว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น ทำไมไม่ติดอาวุธให้พวกเขาอย่างน้อยๆประชาชนคนเขมรเนี่ยมันเห็นมันก็จะเกรงใจ จริงอยู่อาจจะมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อตกลงระหว่าง ชายแดนกับชายแดน แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วนะ การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันต้องปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มขัง อย่างเข้มแข็ง หลังจากที่ประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วเนี่ย ไปให้ท่านผู้ว่าราชการเนี่ย นะครับไปปักป้าย ปักป้ายชัดเจนเลย แล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดของกัมพูชาให้แจ้งประชาชนจำนวน170ครอบครัวเนี่ยให้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่บริเวณบ้านหนองจาน เรื่องนี้จริงๆแล้วผมมองในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องทางทหารทั้งนั้น เป็นเรื่องทางทหารเป็นเรื่องที่ทางกองทัพเนี่ยจะต้องสั่งการ จะต้องปฏิบัติการเพราะว่ามันประกาศเป็นพื้นที่ กฎอัยการศึกไปแล้ว แต่ข้อมูลที่ผมมีอยู่ตอนนี้ บอกว่าไอ้ป้ายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนำไปปักเนี่ย ถูกเขมรมันรื้อทิ้ง ป้ายดังกล่าวเนี่ยไม่มีแล้ว แนวรั้วลวดหนามบางจุดบางพื้นที่เนี่ยถูกเขมรเนี่ยมันทำลาย มันเอาไปขายชั่งกิโลแล้ว แต่ข้อมูลในสื่อโซเชียลตอนนี้ก็มีบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ทางจังหวัดสระแก้วเขาเอาจริงแล้วนะประชาชนคนเขมรลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาเนี่ยเขาจับติดคุกนะ ตอนนี้ผมถามพี่น้องประชาชนคนไทย ว่า มีเขมร หน้าไหนที่ถูก ทางการไทยจับติดคุกบ้างแต่ถ้าทหารไทยฝ่ายไทยประชาชนคนไทยลุกล้ำอาณาเขตประเทศเขมรเนี่ยมันจับนะพี่น้องมันจับเอาไปคุมขังนะ แต่ว่า ฝ่ายไทยเนี่ยโคตรใจดีเลย โคตรใจดีเลย ที่ผมมาพูดมาคุยเนี่ยนะครับไม่ได้มาเพื่อยุยงปลุกปั่น ให้พี่น้องประชาชนคนไทยลุกฮืออันนี้เข้าใจผมด้วยว่าไม่ใช่ ผมพูดในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่มีหัวใจรักชาติรักศาสนารักองค์พระมหากษัตริย์รักแผ่นดินถิ่นเกิด ถ้าปล่อยปละละเลยในลักษณะนี้ปัญหาเนี่ยจะคลุมเครือจะเหลือลัง อีกเป็นร้อยปีก็แก้ไม่ได้ ถ้าจะแก้ ตอนนี้ก็ยังไม่สาย ถามว่าทำไมจึงบอกว่า ยังไม่สาย เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันพอที่จะผลักดันได้พอที่จะปฏิบัติได้ถามว่าคิดยังไงก็ในเมื่อทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่1เนี่ยเขาประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่เพราะฉะนั้นอำนาจการปฏิบัติการการจัดการทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของทหาร เป็นเรื่องของทหารครับ เมื่อวานนะครับก็ได้เห็นทางโฆษกของกองบัญชาการกองทัพภาคที่1นะครับก็ ออกมาบอกว่าท่านแม่ทัพภาคที่1เนี่ยไม่ได้หิวแสงไม่ได้อยากมีแสงว่าอย่างนั้น อยากเป็นผู้ปิดทองหลังพระการปิดทองหลังพระเนี่ย นะครับก็ต้องเห็นนะอันนั้นมันเป็นวลีเด็ดแต่ ภาพของการปิดทองหลังพระเนี่ยก็ต้องมีประชาชนเห็นเหมือนกัน อย่าคิดว่าประชาชนไม่เห็น ถ้าไม่เชื่อให้พี่น้องเดิน ไปที่วัดใดก็แล้วแต่วัดใหญ่ๆก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งปิดทองหน้าพระ เห็นไหมเห็นครับ เดินอ้อมไปปิดทองหลังพระเห็นไหมครับเห็นครับ แต่คำว่าปิดทองหลังพระเนี่ยอาจจะเป็นวลีเด็ด แต่ ถ้าท่านพูดแบบนี้ ก็เหมือนว่าเฮ้ยไปกระทบกระทั่งไปกระแนะกระแหนทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่2หรือไม่ ทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่2ท่านพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย เขาทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งอย่างเข้มขังสมกับที่ เป็นทหารของพระราชา กล้าที่จะ ประจันหน้ากับทหารเขมรกล้าที่จะพูดคุยกับนายทหารระดับสูงของเขมรของกัมพูชาผบ.กองกำลังสุรนารีเนี่ยนะครับ คุยเลยชี้หน้าเลย แม่ทัพภาคสองคุยเลยชี้หน้าเลย แต่ภาพที่ทางกองทัพภาคที่หนึ่ง พูดคุยกับ นายทหารระดับสูงของกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีเห็น ความเข้มแข็งที่ควรจะเป็นเนี่ยมันไม่เห็น ด้วยเหตุนี้ นะครับตอนนี้ก็ทัวร์ลงอีกแหละ เมื่อวานก็ทัวร์ลง ภาพที่เห็นก็คือ ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็ เดินทางไปในพื้นที่บ้านหนองจานนั่นแหละแต่ไปพบปะประชาชนในพื้นที่แต่ว่าไม่ยอมออกไปที่หน้าแนวชายแดน ไม่ยอมออกไปที่ บริเวณเขมรมันประท้วง เขมรมันทำร้ายทหารไทย เขมรมันรื้อแนวรั้วรวดหนามไม่ได้ออกไปตรงนั้น พอไม่มีคลิปพอไม่มีภาพเดี๋ยวโฆษกของกองทัพภาคที่หนึ่งก็จะออกมาบอกว่าปิดทองหลังพระ ฮะ ก็ต้องมีคำพูดก็ต้องมีวลีเด็ดถ้าปิดทองหลังพระ มันก็ต้องมีคนเห็นพี่น้อง บอกว่าค่อยๆ ใจเย็นๆเขาเย็นมา40กว่าปีแล้วพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ย บ้านหนองจานบ้านโนนหมักมุ่นกุดผือหนองจานทางตาพญาทางทัพไทยสันลอชะงันบ้านโคกละกงละกาขึ้นมาน้อยป่าไร่หนองสุงหนองสัง แถบเนี้ย เขาทนมากี่ปีพี่น้อง40กว่าปีนะ ที่ดินซึ่ง เป็นที่ดินที่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับเขาหักล้างถางพงมา เคยเข้าไปทำนาทำสวนทำไร่เขาก็ไม่ได้ไปทำ พอไม่ได้ไปทำ นะครับพอมาถึงตอนนี้พอมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้พื้นที่คืน ทางผู้ใหญ่ในพื้นที่บอกว่าใจเย็นๆเขาใจเย็นมา40ปีแล้ว แล้วท่านจะให้เขาใจเย็นอีกกี่ปี หรือท่านมีแนวยังไงมีแนวทางยังไงท่านพูดออกมา จะผลักดันแบบไหนจะใช้กำลังยังไง ก็แจ้งให้ประชาชนคนไทยเขาได้รับทราบด้วย ตอนนี้นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาไม่อยากได้ยินหรอกว่า มันเป็นความลับของทางราชการมันเป็นความลับของทางราชการอันนี้เขาไม่อยากได้ยินแล้ว เพราะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ต้องเป็นความลับหรอกครับ การที่ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเดินทางไปในพื้นที่มันไม่ต้องเป็นความลับหรอกครับ การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของท่านแม่ทัพเนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับ หรือยังไงหรือว่ามีใครคิดร้ายกับท่านไม่แน่ใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่า พยายามพูดพยายามบอกว่ามันเป็นความลับของทางราชการไม่สามารถที่จะบอกกล่าวได้ ช่วยเถอะครับนะครับช่วยพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่ตะเข็บชายแดน เมื่อวานเห็นนะครับมีทหารคนหนึ่งก็ล้ม ทหารของเรามีหลายคนนะครับก็ต้องขอยกย่องขอชมเชยนะครับน้องๆทหาร ไอ้คนหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าที่นี่ประเทศไทย ให้พวกมึงออกจากพื้นที่ไป อันนั้นก็ได้ใจพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกันอีกคนหนึ่ง นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น จ่าหรือว่าเป็นนายร้อยนะครับที่ออกอาการบอกว่าแม้แต่คนของคุณเนี่ยคุณควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ย ถามว่าไอ้น้องน่ะพูดเรื่องจริงไหมพูดเรื่องจริงครับ คนของตัวเองประชาชนคนของเขมรเองทหารเขมรเนี่ยควบคุมไม่ได้ มันจะมาเป็นทหารทำไมอ่ะ มันต้องสั่งการได้มันต้องชี้ได้ มันต้องปรามประชาชนคนของตัวเองได้ว่าเฮ้ยอยากเข้ามานะ แต่นี่มันเหมือนไม่มีการปรามพี่น้อง ปล่อยให้ประชาชนคนเขมรคนกัมพูชาเนี่ยมาประจันหน้ากับทหารไทยจากนั้นทหารของเขมรเนี่ยเข้ามาควบคุมมาดูแล เขาไม่ได้มาช่วยปรามนะพี่น้องเขามาดูแลคนของเขา แต่ฝ่ายไทยไม่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าไปในพื้นที่ โดยมีข้ออ้าง บอกว่า กลัวพี่น้องประชาชนจะได้รับอันตรายพี่น้องประชาชนนี่เขาไม่กลัวหรอกครับ ท่านไม่ต้องห่วงท่านไม่ต้องกังวลเขาไม่กลัวหรอกครับ ถ้าเหตุมันจะเกิดเพราะว่าเคลื่อน พี่น้องประชาชนคนไทยหัวใจรักชาติเข้าไปประจันหน้า กับคนของกัมพูชาเนี่ยอย่างผมไปเนี่ยผมไม่เสียดายชีวิตหรอกครับ ฝ่ายไทยปรามคนของตัวเอง ฝ่ายเขมรไม่ยอมปรามคนของตัวเอง ฝ่ายไทยนิ่งเฉย งงไหมครับงงบ่พี่น้องนะครับ แต่ผมนี่โคตรงงพี่น้องประกาศกฎอัยการศึก แต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง